สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับเอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ สวัสดียามเช้าๆ ก่อนไปทำงานครับ นี่ยังมืดๆ อยู่ครับ 6 โมง 6 โมงครึ่ง ไฟยังบ่ดับเลยครับ นี่ก็แวะมาให้อาหารไก่ครับ เจ้าแสงมณีกับแม่ฟ้ามนครับ แม่ฟ้ามนนี่ก็เริ่มกกไข่ได้จะ 1 อาทิตย์แล้วครับ สำหรับแม่ฟ้ามน นี่ครับ เป็นทายาทชุดที่ 2 ของแม่ฟ้ามน แล้วก็เป็นชุดที่ 3 ของพ่อโชคมณีครับ เอ้ย พ่อแสงมณีครับ ขออภัยครับผม นี่ ส่วนนี้เป็นทายาทเจ้าแสงมณีครับ เป็นลูกชายตัวแรกครับ กับลูกสาว ก็อากาศก็เย็นๆ ครับช่วงนี้ครับ ต้องเปิดไฟเพื่อให้เพิ่นมีความอบอุ่น สร้างความอบอุ่นครับ พอสายๆ ไฟก็จะดับเองอัตโนมัติครับ สำหรับคู่นี้ ใครสนใจก็ทักมาได้เด้อครับ เปิดแบ่งปันคู่ละ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทไม่รวมส่งนะครับ ขอย้ำ 1,000 บาทบ่รวมส่งครับ สำหรับทายาทเจ้าแสงมณีชุดนี้ครับ ผู้หนึ่งเมียหนึ่งครับผม ส่วนนี้เป็นไก่แจ้โกโก้ครับ ก็จากการตรวจเช็คไข่แล้วก็บ่น่าจะได้ทายาทในชุดนี้เลยครับ เพราะไข่นั่นก็บ่มีเชื้อครับ แต่ว่าแม่เพิ่นหวง แล้วก็นี่อีก ชุดนี้ก็บ่มีเชื้อครับ ก็อาจจะเกิดจากอากาศหนาวเย็น ทำความอบอุ่นได้บ่เพียงพอครับ สำหรับแม่ไก่ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็เดี๋ยวก็จะได้เอาไข่เอาหยังออก เอาฮังออก เพื่อให้แม่เพิ่นมากินอาหาร จะได้สร้างความสมบูรณ์ในร่างกาย แล้วก็หลังปีใหม่จั่งว่ากันใหม่ครับผม ส่วนนี้ก็เป็นลูกไก่ที่เกิดจากตู้ฟักไข่ครับ นี่ครับ ตัวโตแล้ว เฮ้ย ตื่นเนี่ย นี่ ชุดนี้เป็นลูกผสมครับ นี่ อ้วนๆ นี่ อ้วนๆ หงอนสั้นๆ เนี่ย เป็นลูกผสมครับ เป็นเลกฮอร์นขาวหงอนจักรผสมกับไก่ดำมองโกครับ นี่ครับ ที่ยืนๆ อยู่นี่เป็นลูกผสม ส่วนตัวนี้จะเป็นพันธุ์แท้ครับ เป็นเลกฮอร์นแท้ จะมีหนึ่งตัว สองตัว สามตัวนี่ครับ เป็นพันธุ์แท้ เป็นลูกแท้จากพ่อแม่เลกฮอร์นขาวหงอนจักรครับ แต่ว่า สอง สี่ หก หกตัวจะเป็นไก่ดำมองโกครับ เป็นผสมไก่ดำมองโก แต่สีสัน ขนนี่ได้ พวกขนพวกหยังนี่ได้พ่อมาหมดครับ แต่ว่ารูปสรีระนี่ รูปร่างสรีระนี่ ได้แม่มาครับ ได้แม่มา นี่ แสงมณีก็ออกมาเล่นแล้ว ลืมปิดกรงไว้ครับ ก็ยามเช้าๆ ก่อนไปทำงานก็ประมาณนี้นะครับ นำเพิ่นมายืดเส้นยืดสาย ออกกำลังกาย เพื่อให้กล้ามเนื้อนี่ครับ ส่วนนี้ เป็นเจ้านำโชคครับ พ้อกันบ่ได้ครับ ต้องเก็บไว้ก่อน เข้าไปลูก เข้าไป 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 ครับ นี่นะครับผม ก็ผู้ใดสนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับ สำหรับเจ้าทายาทเจ้าแสงมณีครับ ผู้หนึ่งเมียหนึ่งครับ ชุดละ 1,000 บาท ไม่รวมส่งนะครับ จัดส่งทั่วประเทศด้วยรถส่งไกลครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเด้อครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขออนุญาตเตรียมตัวไปทำงานก่อน มา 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 นี่ครับ เจ้าแสงมณี ไป เข้าบ้าน พอแล้ว พอแล้ว เออ พอแล้ว พอแล้ว นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม มีหยังใหม่ๆ มาอัปเดตก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องเราได้รับชมกันครับ ส่วนนี้ นี่ครับ ความงาม สำหรับทายาทเจ้าแสงมณีครับ ตัวนี้อายุจะห่างกันประมาณเดือนหนึ่งครับ ตัวเมีย ส่วนตัวผู้นี่ ตัวนี้ก็ประมาณ 3 เดือนกว่าแล้วครับ ส่วนตัวเมียก็จะ 2 เดือน โดยประมาณครับ ห่างกันประมาณเดือนน้อยๆ นี่ก็ขอบคุณพี่น้องครับผม ขออนุญาตไปทำงานครับ สวัสดีครับ